และตอนนี้คุณก็อยู่กับ รายการ Booker Gamer กับเกม วัวพิฆาตโลก ตอนนี้ผมก็บักเลือดครับดูแล้วเข้าไปปุ๊บ เลือดอ้าวลดได้ไงวะปาด เมื่อกี้ยังไม่ลดชิบหาย มึง ทำไม เมื่อกี้ไม่เลือดไม่ลดจริงนะ ผมพูดจริง ไม่ลดเยี่ยมเมื่อกี้ แล้วทำไมผมอัดแล้วเลือดลด แต่ปืนเงียวเลย ทำไมมีแต่ตัวฟ้าๆวะ ถ้ามันยังมีบักต่ออยู่ผมชนะนานแล้ว จริงๆแต่เนี่ยมันยากมากขอบอกเลย ถ้าไม่ใช้ดูดหรือใช้ อะไรหรือไม่ติดบั๊กก็ผ่าน ถ้าไม่ใช้ พูดผิดถูกปะ มันมาเป็นกล่องยับ ติดพัดลม ดูมันมาดูมันมาดูมันมาเป็นกองทัพแบบ ไอเนี่ยตัวฮิวอ่ะ ดูจะรอดให้มันได้ไง ไม่ ต้องป้องกันฐานแล้วนะไม่แล้วแต่ชีวิตเองเลย วัดไม่ เห็นไหมครับ อะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น บักเลือดอีกแล้วโอ้โห บักเลือด เอาศัตรูดีใจ โอ้โหบักเลือดดีที่ไหน ดีจริงๆดีจริงๆเลยบักเลือด บักเลือดที่มันดีอย่างนี้นี่เอง นี่ผมไม่ได้ใช้ไอนะ ไม่เชื่อดูเห็นจอ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนอก ไม่ได้เปิดอะไรเลยนอกจากโปรแกรมกับ เฟซบุ๊ก โอ้โห พอมันเข้าไปปุ๊บมีเพิ่ม ยอด เพิ่มไม่เพิ่มเอ้ยเพิ่ม เฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงามะพร้าวแก้ว โอ้โห ดี ค่อนข้างที่จะดี โอ้โห บักนี่ดีจริงๆเลย ดีสุดๆอ้าวเฮ้ยพี่บัวโทรมา เดี๋ยว คราวนี้เราต้องรับโทรศัพท์พี่บัว เราจะตอบยังไงดี อันยาวๆที่สุด นี่สิ่งที่ยาวที่สุดมักจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เต็มบดี ตกเต็มบดีแม่มันเงี้ยมันเงี้ยเงี้ยอุ้ย ไม่เป็นเลย อัพ ลืม ฮาเลลูยา เสียตะ ตังเต็ม โอ้ my god ขอจบแต่เพียงเท่านี้ มันเงียบ ผมนี่เงียบไปเลย ก็ยังไม่ได้บอก ไม่ต้องบอกดีกว่า จะเอาลงวันนี้แหละวันอากาศที่หยุด แต่มันก็จบแค่นี้แหละบาย